อิมินา
สกาเลนะ
สักกาเรนะ
ตังธัมมัง
ตังธัมมัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
อิมินา
อิมินา
สกาเรนะ
สักกาเรนะ
ตังสังฆัง
ตังสังฆัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอบูชา
ขอบูชา
พระบรมสารีริกธาตุ
พระบรมสารีริก
ที่ประดิษฐานไว้แล้ว
ที่ประดิษฐานไว้แล้ว
ในธัมเมกสถูป
ในธัมเมกสถูป
ขอการบูชาสักการะ
ขอการบูชาสักการะ
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ได้ดวงตาเห็นธรรม
ได้ดวงตาเห็นธรรม
ในชาตินี้ด้วยเถิด
ในชาตินี้ด้วยเถิด
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
โตสัมมา
สัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิ
ชาจารณะ
สัมปันโนสุขโตโรกวิโตอนุต
ตโรปุริสธรรม
มสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตา
ธัมโมสัน
ทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญ
โยหิติ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
โยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสภุ
คลาเอสะภะคะวะ
โตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทัก
ขินายโย
อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญา
เกตังโล
กาสาติเอวเมสุตังเอกังสมยังภะคะวาภาราณสิยังวิหารติอิสิปตัน นิกาทาเยตัตตระโคภะคะวา บาคิเยภิกขุอามันเตสิดเวเมภิกขเวอัน ปัปปจิเตนะนะเสวิตาบายโยจายังกาเมสุกามาสุขันธิกานุโยก วิโดกัมโมโพถุจนิโกอนาริโยอนาถสันนิ
โต
เอเตเตภิกขเวอุโภอันเต โยจักขุกา ทานุโยโคทุกโขอนาริโยอนาถสันหิต เอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปกรรมมาสิมาปฏิปัน ถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญ
ญายะสัมโพ
ธายานิพพานายสังวัตติจมาจัสสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิป
ทา
ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญ
ญายะ
สัมโพธายานิพพานายสังวัตติ
อายะเมวะ
อริโยอัตถังคิโกมาโคเสยติทังสัมมาทิฏฐิสัม
มา
สังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัม
มา
อาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ
ยังโห
สาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณี
ญาณกรณี
อุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ
อิ
ทางโคปนาภิกขเวทุก
ขัง
อริยสัจจันจาติปิทุกขาจาราปิทุกขามรณะปิทุก
ขัง
โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสา
ปิทุก
ขาอาปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิป
ปโย
โคทุกโขยัมปิสังนารปฏิตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปา
ตานา
ขันธาทุกขาอิทังโขปนาภิกขเวทุกขสมุทัย อริยสัจจังโยยังตัณหาโปโนภวิกานันติรากาสหกัต ตัตตระตัตตราภินันทิเนสยติทัง
กาม
ตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนาภิกขเวทุก
กนิโรโต
อริยสัจจัง
โยตัส
สาเยวตัณหายะอเสสวิราคนิโรโทจาโกปาตินิ
สโก
โมติอานาริโยอิทังโขปนาภิกขเวทุกขนิโรโท มีปฏิปทาอริยสัจจัง
อายะเมวะ
อริโยอัตตังกิโกมาโคเสยติทางสัมมา
ทิฏฐิ
สัมมาสังกัปโปสัมมาวา
จาสัมมากัมมันโตสัมมาอา
ชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเม
ภิกขเว
บุพเพ
อนันุสุเตสุ
ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิ
ชาอุตปาทิ
อโรโกอุทปาทิตังโขปนิกังทุกขังอริยสัจจปริยยันติเมภิก
ขเว
ปุเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา
อุตปาทิวิชา
อุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโขปนิตังทุกขังอริยสัจจปริยตันติเมภิกขเวปุเปอนันโน
สุเตสุ
ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา
อุตปาทิ
วิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเม
ภิกขเว
ปุเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา
อุตปาทิ
วิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจ
จัง
ปหาตัพพันติเมภิกขเวปุเปอนันโน
สุเตสุ
ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิช
ชาอุตปาทิอา
โลโกอุทปาทิตังโขปนิตังทุกขังอริยสัจจังปะหินันติเมภิกขเวปุเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา
อุตปาทิวิ
ชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิทังทุกขนิโรโตอริยสัจ
จันติเม
ภิกขเวปุเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา
อุตปาทิวิชา
อุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตัง
โข
ปนิตังทุก
ขนิโรโต
อริยสัจจัง
จิตต
ปันติเมภิกขเวปุเปอนันโนสุเตสุธัมเม
จักขุง
อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา
อุตปาทิวิชชาอุตปาทิ
โลโกอุทปาทิตัง
โค
ปนิทังทุกขานิโรธอริยสัจจังสาสิ ติเวภิกขเวปุ
เปอนันโน
สุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา
อุตปาทิวิ
ชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตัง
ตังอุตปาทินิโร
โรโทวินีปฏิปทาอริยสัจจัง
เม
ภิกขเวปุเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปา
ทิญาณังอุต
ปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโขปนิตังทุก
นิโร
ขคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเม
ภิกขเวปุเป
อนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา
อุตปาทิวิชชาอุต
ปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโขปนิตังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ
จัง
ภาวิตันติเมภิกขเวปุเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง
อุตปาทิปัญ
ญาอุทปาทิอาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิยาวจีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุ
อิระ
สัจเจสุเอวันติปริบันตังนบายสาการังยถาภูตังญาณทัสสนัง วิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเยโร ละเกสพามเจสสมณพามนิยาปชายสเทวมนุษย์
สายา
อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิง
ยโต
โขเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริบัน
ตัง
วายสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิก
ขเว
สเทวเจโรเจสมาระเจสพามเจสสมณพามนิยา
ปัจจยายติ
เทวมนุสสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุท
โต
ยานันจะปนาเมทัสสนังอุทปาติอากุปปาเมวิมุตติอายมัน จาตินาติดานิปุนาภโวติอิทัมโวจะภะคะวา ปัญ จัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันดุงอิมัส จะปนาเวยากรณสมิงขันยมาเนอายัสสมะโตโกนทัญญาสวิรชังกามรันธรรมจักขุงอุณปาทิยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพ
ปันตัง
นิโรธธรรมันติปวัตติเตจะภะคะวตาธรรมจักเกกุมมาเทวาสัทธมนุส เวสุงเอตัมภะคะวตาภาราณสิยังสิปัตเนมิกทาเยอนุต
ตรัง
ธัมมจักกังปวัตติตังอปฏิวัติยังสมณเนนวาพัมมเนนวาเท
นะวา
น
เรนะวา
เทนะจิวาโรกัสมินติภุมมานังเทวานังสัต
ตัง
สุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัตมนุสสาเวสุงจา
ตุมา
กานังเนวานังสัตนังสุตวาทาวติงสาเทวาสัตมนุส
สาเว
สุงตาวติงสานังเนวานังสัตตังสุตวายามาเทวาสัตมนุส
สาเว
สุงยามานังเทวานังสัตตังสุตวาสุติตาเทวาสัตมนุสสาเวสุงสุติตา
นังเท
วานังสัตตังสุตวานิมมาตรติเทวาสัตมนุส
สาเว
สุงนิมมาตรตินังเทวานังสัตตังสุตวาปริมิสวสาวัตติเทวา
สัตต
มนุสสาเวสุงปรณิมิสวสวัตตินังเทวานังสัต
ตัง
สุตวาพมปสัตตาเทวาสัตมนุสสาเวสุงปริโรหิตานังเทวานังสัต
ตังสุตวาพรหม
ปโรหิตาเทวาสัตมนุสสาเวสุงพระมปโรหิตานังเทวานัง
สัตตัง
สุตวา พมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงมหาพมมานัง
วา
นังสัตตังสุตวา
ปริต
ตาภาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปริต
ตาปา
นังเทวานังสัตตังสุตวา
อัปปะ
เทวาสัทธมนุสสาเวสุงอัปมานาภานังเทวา
สัต
สุตวา
หาปัส
ราเทวาสัตตมนุส
สาเวตุ
อาภัสรานังเทวานังสัตตังสุตวา
ปริตสุภา
ต เทวาสัตตมนุสสาเวสุปริตสุภา
นัง
นังสัตตังสุตวา
อัปปมา
สุภาเทวาสัตตมนุสสาเวสุอัปมาณสุภานังเทวา
นังสุตตัง
สุตวา นหกาเทวาสัตตมนุสสาเวสุสุปกินนหกานัง
เทวานัง
สัตตังสุตวา
เว
หปราเทวาสัตตมนุส
สาเวตุ
เวหปรานังเทวานังสัตตังสุตวา
อวิหาเท
เทวาสัตตมนุสสาเวสุอวิหานังเทวานังสัตตังสุตวา
อตัปปา
เทวาสัตตมนุสสาเวสุอตัปปานังเทวานังสัต
ตังสุต
วา
สัตตาเทวา
สัตตมนุสสาเวสุ
สัตตาสุตัตตานัง
นังเรื่องนังสุตังสุตวา วาสัตตมนุสสาเวสุสุทัส
ติ
เทวานังสัตตังสุตวาสุติกกาเทวาสัตตมนุสสาเวสุเอตัมภะคะวตาปาราณสิยังอิสิปตเน
มิกเย
เยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปฏิวัติยังสมเนนวาพัมมเนนวา
เทว
นวามาเรนวาพมุนาวาเจนะจิวาโรกัสมินติอิติหะเตนะคะเนนะเตนะบหุต ยาวะพัมมโรกาสาโตอาภุกาสิอายัญจะสหสีโรกธาตุสังกัมปิสัมปเวนิอัปมาโรจะโอภาโรโอ โรเจปาตุระโหสิอติกัมเมวานวานังเนวานุภาวังอัตโขภะคะวา
ตานะ
อุตา
เนติ
อัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติอิติหิดังอายัส
สมโต
โกนทัญญาสะอัญญาโกนทัญโยตเววนามัง
โน
อาโหสิติอิมาหังพันเตภควา
อิมังปันเตภะคะวา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอตั้งจิตอธิษฐาน
ขอตั้งจิตอธิษฐาน
ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศล
ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้เดินทางมา
ได้เดินทางมา
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
เกิดสมาธิ
เกิดสมาธิ
ได้ดวงตาเห็นธรรม
ได้ดวงตาเห็น
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ได้ปฏิบัติ
ได้ปฏิบัติ
ตามคำสั่งสอน
ตามคำสั่งสอน
ของพุทธองค์
ของพุทธองค์
ด้วยการเจริญจิตตภาวนา
ด้วยการเจริญจิตตภาวนา
อาการะปณิเธอ
กาลบัดนี้เธอ